สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า <laughs> จ้ะ มื้อนี้นะคะลำไยพามาเที่ยวภูเขาจ้าทุกคน พามาเที่ยวชมภูเขานะคะ สับปะรดนะคะ มาชมวิวนะคะไร่สับปะรดค่ะทุกคน อยู่ที่ภูตะวันแคมปิ้งนะคะ วิวนะคะ ภูตะวันแคมปิ้งวิว นี่จ้าทุกคนวิวเฮามองไปนะก็จะเป็นเอ่อไร่สับปะรดนะคะเนาะข้างล่างนะคะ นะคะ เห็นวิวภูเขาโซนทางพู้นจ้ะโซนทางเอ่อสัตหีบนะคะเนาะ ทางพู้น แต่ว่าตรงที่ลำไยอยู่นี่จะเป็นอ่าระยองนะคะเนาะ นะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คเนาะค่ะเนาะ สับปะรดนะคะ สวยๆค่ะทุกคน <laughs> สับปะรดสองลูกนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นภูเขาค่ะทุกคน อันนี้ลำไยมาเป็นเทื่อที่สองแล้วนะคะเนาะ มารอบสองแล้วค่ะทุกคน มักมาตรงนี้ค่ะ เพราะว่าวิวเพิ่นสวยนะคะ วิวสวยนะคะ อากาศดีนำค่ะทุกคน ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะเนาะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเพิ่นจะมีอ่าที่สำหรับกางเต็นท์นำเด้อค่ะ มีมีที่สำหรับกางเต็นท์แล้วก็จะมีเป็นแบบ เอ่อ คล้ายๆเป็น เขาเอิ้นว่ารีสอร์ทนะคะเนาะ เป็นที่พักนะคะ เป็นคล้ายๆเป็นเต็นท์นะคะทุกคน เป็นเต็นท์นะคะ นี่จ้ะ ดอกไม้สวยเลยค่ะนี่ เดี๋ยวเราก็ไปสั่งกาแฟกินเนาะค่ะเนาะ อ้ายชายเพิ่นก็สิไปสั่งกาแฟกินง่วงนอนนะคะทุกคน <laughs> หลังจากเมื่อคืนนี้ที่เราอ่าไปขายของนะคะ วันลอยกระทงนะคะเนาะ ขายดีดีค่ะทุกคนนะคะ ดอกไม้สวยนะคะ นะคะเพิ่นก็จะมีร้านกาแฟนะคะ มีจุดกางเต็นท์นะคะเนาะ สำหรับผู้ใดที่มักกางเต็นท์นะคะ นี่ค่ะ เฮ็ดได้สวยงามมากเลยค่ะ นะคะ เบิ่งอ้ายชายเพิ่น <laughs> ง่วงนอนนะคะ เดี๋ยวไปสั่งกาแฟกินกันค่ะทุกคนนะคะ อู้ เพิ่นเฮ็ดสวยมากเลยค่ะ ดอกไม้สวยสีขาวนะคะเนาะ เป็นซุ้มดอกไม้ร่มรื่นมากค่ะทุกคน น่ามานั่งนะคะเนาะ แนะนำเลยค่ะทุกคน ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มานั่งนะคะ กินกาแฟนะคะ ชมวิวภูเขาวิวสวยๆนะคะ นี่ค่ะด้านในนะคะ น่านั่งมากเลยค่ะทุกคน เพิ่นแต่งได้ร่มรื่นแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ ลำไยกับอ้ายก็มาประจำเลยค่ะ ทางเส้นนี้นะคะเนาะ มาแล้วก็มักมาแวะนะคะ มาแวะสั่งกาแฟสั่งเค้กกินนะคะทุกคนนะคะ อากาศดีเลยค่ะทุกคน อู้ ดอกไม้สวยเนาะค่ะนี่ นี่ค่ะ ข้างบนเพิ่นนะคะเนาะ ชมวิวนะคะ จะเป็นวิวภูเขาล้อมรอบเลยค่ะทุกคนนี่ ลำไยเคย เคยถ่ายแล้วเนาะเทื่อหนึ่งเนาะ อ่า ที่ตอนแรกๆ อ่า ประมาณ สี่เดือนนะคะ สี่เดือนที่แล้วลำไยก็มา ลำไยจำได้เลยนะคะ ก็มาตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นไร่สับปะรดนะคะ แล้วก็จะล้อมรอบไปด้วยภูเขาค่ะทุกคน อากาศดีมากค่ะ แนะนำเลยค่ะทุกคน อยู่จังหวัดระยองเรานี่นะคะเนาะ ลำไยก็ถ้าว่างๆลำไยก็มักมาเที่ยวทางระยองนี่แหละค่ะ ทุกคน หลังจากที่แบบ เออ เราอยากเที่ยวภูเขาเราก็มาทางระยองเนาะค่ะเนาะ <laughs> อืม นี่ค่ะภูเขา ล้อมรอบไปด้วยภูเขาค่ะ ข้างล่างก็เป็นถนนเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเต็นท์นะคะ เป็นแบบเต็นท์กระโจมนะคะ เขาเอิ้นว่าหยังก็เป็น เอ่อ ที่พักนั่นล่ะค่ะทุกคน วิวดีเด้อค่ะทุกคนนี่ เราก็สามารถมาพักนะคะเนาะ จุดกางเต็นท์เพิ่นก็มีค่ะทุกคน แต่ของลำไยนี่ขับรถมาแป๊บเดียวค่ะทุกคน เพราะว่าลำไยอยู่ตรง เอ่อ บ้านอำเภอนะคะเนาะ ก็ขับลัดมาทางถนนสามสามหนึ่งแล้วก็ลัดมาทาง เอ่อ บ้านฉางนั่นแหละค่ะทุกคน ดอกไม้สวยๆค่ะทุกคน ดอกชบานะคะเนาะ สีนี้สวยดีค่ะทุกคน สีขาวนะคะเนาะ ข้างในเพิ่นเป็นสีแดงสวยเลยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะตรงสนามหญ้านะก็จะเป็นจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะคะเนาะทุกคน ว่างๆเนาะค่ะเนาะ มากับหมู่กับพวกจั่งซี้นะคะทุกคน เราก็มากางเต็นท์นอนนะคะเนาะ อืม ดอกไม้ก็สวยๆเนาะ สีสันสดใสมากเลยค่ะทุกคน <laughs> อันนี้สีส้มนะคะ เห็นดอกไม้สวยๆแล้วก็อยากถ่ายนะคะทุกคนนี่ อืม บรรยากาศดีร่มรื่นนะคะ มีดอกไม้ มีต้น ต้นไม้นะคะเนาะ สีเขียวนะคะ เหมาะสำหรับแบบมาพักผ่อนผ่อนคลายนะคะ บรรยากาศดีนะคะร่มรื่น เบิ่งพู้นน่ะอ้ายชาย เพิ่นกินไอศกรีมท่าค่ะทุกคน ไอศกรีมมื้อนี้แซ่บแซ่บค่ะทุกคนนี่ ไอศกรีม เอ่อ นมสดนะคะ ใส่ เอ่อ อิหยังก็เขาเอิ้นนมสดแล้วก็เป็น เอ่อ ชาเขียวนะคะ ใส่กับชาเขียว จะมันมันนะคะ นี่กาแฟมาแล้วค่ะทุกคน กาแฟเพิ่นแซ่บนะคะ กลมกล่อม อร่อยนะคะ นี่ค่ะ อ้ายเพิ่นก็สั่ง ก็จะมี เอ่อ คาปูชิโน่นะคะ กับลาเต้ค่ะทุกคน คาปูที่มีผงช็อกโกแลตนะคะเนาะ มีฟองนม อันนี้ก็จะเป็นลาเต้นะคะ ที่มีนมอยู่ทางใต้ล่าง ข้างล่างนะคะเนาะทุกคนเนาะ อุ๊ย น่ากินมากเลยค่ะทุกคนนี่ กาแฟเพิ่นอร่อยมากค่ะทุกคนต้องมาชิมนะคะ กลมกล่อม อาชายนะคะ ง่วงนอนเมื่อคืนนี้ พู้นน่ะ <laughs> ตาซื่นเลยบ่ <laughs> เออ แสดงคือคักเนาะอ้ายชายข้อย <laughs> ผู้ชายขายน้ำนะคะ เมื่อคืนเพิ่นเป็นผู้ชายขายน้ำนะคะกับพี่เกียง ขายดีดีค่ะทุกคน ขายน้ำ ขายเครื่องดื่ม ค็อกเทล ขายกระทงนะคะ <laughs> นอนเลิกประมาณตีหนึ่งนะคะ ตีหนึ่งกว่า มาฮอดบ้านนะคะ สั่วสิได้นอนก็ตีสองกว่าเกือบตีสามเลยค่ะทุกคน เมื่อคืนนี้นะคะ <laughs> อืม พากันขยันคักค่ะ หารายได้นะคะทุกคน อืม นะคะ ได้มุมเลยค่ะทุกคนนี่ สวยเลยค่ะ มานั่งกินกาแฟนะคะทุกคนเนาะ เออ พอเฮ็ดการเฮ็ดงานนะคะ หารายได้เสริม เมื่อยแล้วเราก็มาหาให้รางวัลกับเจ้าของเนาะค่ะเนาะ มาพักผ่อนนะคะ นั่งกินลมชมวิว กินกาแฟนะคะ กินกาแฟไปนำแล้วก็ชมวิวนะคะ มองไป เพลินดีค่ะทุกคน ลำไยมักมักค่ะ มักมาตรงนี้นะคะเนาะ อืม ผู้ใดแวะมาทางนี้ก็มานั่งชมวิวได้ค่ะทุกคนนี่ สั่งกาแฟสั่งหยังแล้วก็นั่งชมวิวกินไปเรื่อยๆนะคะเนาะ อืม อากาศดีค่ะ ลำไยมาสองเทื่อแล้วค่ะทุกคนตรงนี้ แล้วก็จะมาเรื่อยๆค่ะทุกคน ถ้ามาลำไยก็สิถ่ายอัปเดตนะคะ ให้ทุกคนเบิ่งนะคะเนาะ อืม นี่ล่ะค่ะ ก็ได้มาแล้วก็ได้ถ่ายอัปเดตนะคะ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันค่ะทุกคน อ่า นะคะ เพิ่นตกแต่งสวยนะคะ ร่มรื่นนะคะ อากาศดีนะคะ อ้ายชายเพิ่นมานั่งนะคะ ย้ายหม้องค่ะทุกคน ย้ายหม้องมานั่งตรงนี้เนาะ พอดีเมื่อกี้นี้นั่งไปนั่งมานะคะ แดดเริ่มไล่ค่ะทุกคน นะคะ ก็เลยมานั่งฝั่งนี้นะคะเนาะ นะคะ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาอีหลีค่ะทุกคนนี่ ข้างหลังมันก็จะเป็นภูเขานะคะ อันนี้ดอกไม้สวยมากเลยค่ะทุกคนนี่ สีสวยนะคะ สีเพิ่นแบบสดใสดีอะค่ะทุกคน เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าอ่อนๆนะคะเนาะ อืม สวยงาม มองแล้วสบายตานะคะ อืม มักค่ะ มักดอกไม้นะคะ เห็นดอกไม้สวยๆก็อยากถ่ายนะคะทุกคนนี่ ลำไยก็ลืมชื่อเนาะว่าชื่อดอกอิหยัง แต่เพิ่นสวยดีค่ะทุกคนนี่ สีสันเพิ่นแบบสวยนะคะ สดชื่นสดใสมากค่ะทุกคน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะคะทุกคนนี่ อันนี้เพิ่นสามารถจัดงานคอนเสิร์ตงานหยังก็ได้เด้อค่ะนี่ ตรงนี้นะคะเนาะนี่ เป็นวิวที่สวยและก็ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นทั้งเนินนะคะเนาะ แล้วก็เป็นภูเขานะคะ อันนี้อยู่เทิงโนนอยู่เทิงภูเขาน้อยๆเด้อค่ะ ตรงที่เราอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นภูเขาน้อยๆขึ้นจักหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน นะคะ จุดกางเต็นท์นะคะ หรือจัดกิจกรรมจัดงานจั่งซี้นะคะทุกคน อืม นี่ค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มานะคะเนาะ มาถ่ายรูปนะคะ อืม ซุ้มทางเข้าเพิ่นสวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดอกไม้นะคะเนาะ เพิ่นตกแต่งนะคะ สวนนะคะ อันนี้สวนหย่อม สวนน้อยๆ ร่มรื่นนะคะ นี่ล่ะค่ะ พอเรามาเห็นอิหยังสวยสวยนะคะเนาะ เราก็ เออ สบายใจ ได้มาพักผ่อนนะคะทุกคน ได้มาพักผ่อน กินลมชมวิว กินกาแฟ แล้วก็มาชมต้นไม้ ต้นไหล ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ดอกไหลนะคะเนาะ นี่ค่ะ ดอกอิหยังน้อนี่นะคะทุกคนสวยเนาะ อืม ดอกสีขาว เป็นพวงสวยเลยค่ะนี่ คล้ายๆดอกอิหยังน้อนี่ ลำไยก็บ่รู้จักชื่อนะคะ <laughs> ผู้ใดรู้จักก็บอกกันเด้อค่ะ อืม สวยดีไหมคะทุกคนนี่ ดอกสีขาวนะคะ นี่ดอกอันนี้นะสวยนี่ ลำไยมักดอกอันนี้นำ สีฟ้านะคะ สดใส แล้วก็อันนี้สีขาวก็สดใสเหมือนกันนะคะ มองแล้วสบายตาสบายใจนะคะ อันนี้ก็ โอ้โฮ สวยเลยค่ะทุกคนนี่สีแจ่มมากนะคะ ดอก เอ่อ หน้างัวบ่ค่ะทุกคน <laughs> อืม เพิ่นเป็นต้นไม้ที่แบบว่าทนเด้อค่ะนี่ดอกเพิ่นทนนะคะ อืม เป็นไม้ดอกไม้ประดับเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้แบบว่า เออ เรามาเบิ่งแล้วก็ร่มรื่นดีอะค่ะทุกคน อืม ทุกคนอันนี้ อันนี้เป็นอิหยังก่อนี่ อ๋อ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบนี่ค่ะนี่ทุกคนนี่ ต้นกระเจี๊ยบ แต่บ่รู้ว่ากระเจี๊ยบ เอ่อ อิหยังเนาะค่ะเนาะนี่ หมากกระเจี๊ยบนะคะ แต่น่าจะเป็นกระเจี๊ยบที่เพิ่นเอามาปลูกเป็นประดับนั่นล่ะค่ะ ใบเพิ่นออกเป็นสีแบบแดงๆนะคะ ดอกเพิ่นก็แดงๆซ้ำๆนะ ใบก็จะออกสีแดงซ้ำนะคะ นี่ค่ะ เออ แบบนี้บ่เคยเห็นค่ะทุกคนนี่ น่าสิเป็นอีกพันธุ์หนึ่งแล้วค่ะนี่ หมากกระเจี๊ยบเนาะค่ะเนาะ กระเจี๊ยบก็มีหลาย หลายแบบเด้อค่ะเนาะ แบบกระเจี๊ยบเขียวจั่งซี้ที่เราเอากระเจี๊ยบเขียวที่เอามา เอ่อ เอาฝักเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาลวกกิน อันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบแบบกระเจี๊ยบดอก เอาดอกเพิ่น เอ่อ มาต้มเฮ็ดเป็นน้ำกระเจี๊ยบ เพิ่นจะเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้จะแบบเปรี้ยว แต่อันนี้มันน่าจะเป็นแบบไม้ประดับมากกว่าค่ะ มันจะเป็นอีกพันธุ์หนึ่ง อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสีแดงแบบว่าใหญ่ๆเลยอะค่ะ แต่อันนี้น่าจะเป็นกระเจี๊ยบประดับนะคะ ก็สิเป็นพันธุ์น้อยๆนะคะเนาะนี่ เออ ลำไยบ่เคยเห็นเด้อเนี่ย ไอ้ที่เป็นสีแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ ดอกอันนี้ ดกมากเลยค่ะทุกคนนี่ นะคะเนาะ ลำไยก็ถ่ายบรรยากาศโดยรอบนะคะเนาะ เออ มาให้พี่น้องเบิ่งนำกันค่ะทุกคน อืม พี่น้องได้เบิ่งนำแล้วก็ได้ผ่อนคลายไปนำเนาะค่ะเนาะ ชมต้นไม้ต้นไหลนะคะ ชมดอกไม้นะคะ แล้วก็ชมวิวนะคะ ก็ได้บรรยากาศนะคะทุกคนนี่ อืม ได้บรรยากาศ เรามาเที่ยวพักผ่อนเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ เวลามีเวลาว่างนะคะ ลำไยก็ เออ ได้มาเที่ยวนะคะ ผ่อนคลายพักผ่อนนะคะ มื้อใดว่างๆ วันหยุดจั่งซี้นะคะ ก็ได้มาพักผ่อนมาเที่ยวนะคะ พู้นน่ะเบิ่งอ้ายเพิ่น <laughs> นั่งเล่นโทรศัพท์สบายใจเลยค่ะทุกคน <laughs> เพิ่นได้กินกาแฟ อืม <laughs> เพิ่นได้มาผ่อนคลายนะคะเนาะ หลังจากที่เลิกดึกนะคะเนาะ ขายกระทงก็ขายดีดีค่ะเมื่อคืนนี้ ขายกระทงนะคะ ขายน้ำนะคะ แล้วก็ขายพวกค็อกเทลนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน โอเคเนาะค่ะทุกคน มื้อนี้ลำไยก็นำมาฝากนะคะ นำคลิปนี้มาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พามาชมวิวภูเขานะคะ แล้วก็มากินกาแฟนะคะ อยู่จังหวัดระยองเรานี่แหละค่ะทุกคน ภูตะวันแคมปิ้งนะคะเนาะ ภูตะวันแคมปิ้งนะคะ จ้า โอเคนะคะเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามให้กำลังใจลำไยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ